สวัสดีค่ะ ใบไผ่ค่ะจาก Luxury House นะคะ หลังจากที่ไผ่ได้รีวิวบ้านมาเยอะแยะมากมายแล้วนั้น วันนี้ค่ะ ไผ่จะมาพูดถึงในเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะคะ นั่นก็คือการต่อเติมบ้านนั่นเองสำหรับลูกค้าที่เพิ่งจะซื้อบ้าน มีบ้านเดิมอยู่แล้ว แต่อยากต่อเติมบ้าน อยากเพิ่มพื้นที่ใช้สอย อยากเพิ่มฟังก์ชันการใช้งาน หรือแม้แต่กระทั่งอยากเพิ่มพื้นที่สวยงามของตัวบ้าน แต่ยังกังวลใจค่ะ ไม่รู้จะหาช่างจากที่ไหนแล้วงบจะบานปลายหรือเปล่า ไม่มีเวลาคุมช่างเลย จะต้องทำยังไง แล้วที่สำคัญค่ะ งานที่เราวาดฝันไว้เนี่ยจะเป็นไปตามที่เราฝันหรือเปล่า แล้วกลัวช่างจะทิ้งงานก็กลัวไปหมดเลยสารพัดถูกต้องไหมคะ วันนี้ค่ะใบไผ่ขอแนะนำ HomeSmile ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านงานต่อเติมโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะลูกค้านิยมต่อเติมได้แก่โรงจอดรถนะคะ ห้องครัว ห้องซักล้าง ระเบียงพักผ่อน และห้องอเนกประสงค์ ซึ่งส่วนใหญ่ห้องอเนกประสงค์ที่ต่อเติมมาจะเป็นห้องผู้สูงอายุ และก็ห้องทำงานนั่นเองนะคะ และวันนี้ค่ะใบไผ่อยู่ที่โครงการกาญจนทรัพย์ทำเลท่าข้ามนะคะ ซึ่งบ้านของลูกค้าค่ะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเนื้อที่อยู่ที่ 71 ตารางวาค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูงานต่อเติมจริงของ HomeSmile กันค่ะ
งานติดตั้งรางน้ำฝนไวนิล SCG รุ่น Smart นะคะ หน้าที่หลักๆของรางน้ำฝนคือรองรับน้ำจากหลังคาไปยังท่อระบายน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อดีของรางน้ำฝนรุ่นนี้นะคะ สวยกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับตัวบ้านนะคะ ไร้รอยต่อ และสามารถระบายน้ำฝนจากรางน้ำฝนได้อย่างรวดเร็ว ป้องกันน้ำฝนไหลย้อนกลับเข้าเชิงชายได้อีกด้วย และวัสดุที่ใช้ค่ะ จะเป็นไวนิลที่มีความแข็งแรง ทนทานต่อสภาพแวดล้อม ทั้งรังสี UV และแสงแดดด้วย ที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะ ไม่เป็นสนิมตลอดอายุการใช้งานเลย
ในส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นห้องซักล้างนะคะที่ทำการต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งดีไซน์ของเราค่ะดีไซน์สำหรับคนรุ่นใหม่เลยนะคะ ใช้สำหรับซักอบแล้วก็ตากได้ในที่เดียวกันเลยนะคะ ส่วนที่ต่อเติมออกมาจะแยกจากโครงสร้างของตัวบ้านนะคะ ดังนั้นไม่กระทบโครงสร้างของบ้านแน่นอนค่ะ ในส่วนของประตูนะคะ เราจะดีไซน์ให้มีน้ำหนักเบานะคะ ใช้งานได้ง่ายแล้วอีกอย่างค่ะ ระบายน้ำได้ดี ป้องกันน้ำไหลเข้ามาตัวบ้านได้ด้วยนะคะ ในส่วนของผนังเราใช้เป็นกระเบื้องผิวมันนะคะ เพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวบ้าน แล้วก็ในส่วนของพื้นค่ะ พื้นเราใช้เป็นกระเบื้องที่มีความหยาบ เพื่อช่วยในเรื่องของการยึดเกาะนะคะ เพื่อป้องกันการลื่นล้มได้ง่ายนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของระแนงนะคะ ตกแต่งด้วยไม้ระแนงนะคะ ซึ่งไม้ระแนงนี้สามารถบังแสงแดดได้นะคะ แล้วมีลมโกรกได้ดีนะคะ อากาศถ่ายเทได้ แล้วก็อีกอย่างค่ะ เรามีตาข่ายกันแมลงให้ด้วยนะคะ ในส่วนของหลังคานะคะ
เราใช้แผ่นโปร่งแสง New Light รุ่น UV Shield สีงาช้าง
ซึ่งมีรางน้ำฝนใต้หลังคาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นงานบล็อกปูพื้นแบบ stamped นะคะ ซึ่งเป็นการสร้างทางเดินมิติใหม่ ให้สัมผัสกลิ่นอายแบบอิตาลีเลยนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกับคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ มีเนื้อสัมผัสที่เป็นธรรมชาตินะคะ แข็งแรงทนทานและอีกอย่างค่ะทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นงานกันสาดนะคะ
งานกันสาดชิงโคไลท์นะคะ งานกันสาดบ้านลูกค้าเป็นแบบ flat bar ค่ะ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ HomeSmile ออกแบบมาเพื่อให้บ้านมีความสวยงาม รวมถึงการติดตั้งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ HomeSmile เลย สามารถยื่นมาได้ถึง 2.5 เมตรเลยทีเดียว ส่วนวัสดุที่ใช้นะคะ สามารถเลือกได้ทั้งโปร่งแสง โปร่งใส แล้วก็ทึบแสง อย่างเช่นบ้านลูกค้าหลังนี้ค่ะ ใช้เป็นอะคริลิกชิงโคไลท์นะคะ รุ่น Hiscut มีคุณสมบัติเด่นก็คือป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์ สวยงามคงทน ให้ความร่มเงาได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างดูสวยงามทันสมัยสบายตา
กันบ้างคะสำหรับงานต่อเติมที่ไผ่พาทุกๆคนมาชมกันในวันนี้ เห็นไหมล่ะคะว่า HomeSmile เราใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนแรก ตั้งแต่ขั้นตอนการเจอลูกค้าครั้งแรก จนถึงจบกระบวนการเลยนะคะ เราใส่ใจทุกขั้นตอนทุกกระบวนการ เราไม่ได้ขายฟังก์ชันอย่างเดียวนะคะ เราขายความสุข เราขายรอยยิ้มให้กับลูกค้า โดยมาตรฐานเนี่ยเราได้มาตรฐานมาจากทีมงานของ SCG ดังนั้น ลูกค้าจึงมั่นใจในเรื่องของคุณภาพได้แน่นอนค่ะ และอีกอย่างค่ะของเรางานเสร็จตามกำหนดและงบไม่บานปลายแน่นอนค่ะ เพราะว่า HomeSmile ค่ะ เราถอดแบบและติดตั้งอย่างละเอียด โดยเราใช้ในส่วนของระบบดิจิตอลนะคะ ควบคุมการทำงานตั้งแต่งานสำรวจ งานออกแบบ งานติดตั้ง และก็งานส่งมอบนะคะ โดยลูกค้าไม่ต้องกังวลในส่วนความคืบหน้า เพราะว่า HomeSmile ค่ะ เราจะรายงานความคืบหน้าให้ลูกค้าในทุกๆวันเลยค่ะ
ก่อนที่จะทำกับ HomeSmile ใช่ไหม ก็ปรึกษากับลูกสาวค่ะ ลูกสาวบอกว่าถ้าทำแล้วอ่ะเราจะต้องหาช่างที่ดีมาทำเพราะว่าเราจะได้ไม่ปวดหัวหลังจากที่ว่า งานเสร็จ เขาจะเก็บรายละเอียดให้กับเรา เรียบร้อยหรือเปล่า เพราะว่าถ้า เขาเก็บงานให้เราไม่เรียบร้อยใช่ไหมเวลาเสร็จงานแล้วอ่ะเราจะมาต้องมานั่งปวดหัวว่า อย่างเช่นบ้านเลอะเทอะ ใช่ไหมแบบ สีแบบ สีที่ว่าฝาผนังอะไรที่มันถลอกอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่า ไม่มีเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เขาทำเราเห็นเราก็รู้แล้วว่าแต่ละวันเขาเก็บรายละเอียดให้เราทุกวัน ทำความสะอาดอะไรให้เราทุกวัน ดูแลบ้านให้อย่างดีอะค่ะ แม่ไม่ได้ไปตรวจนะ ถ้าเขาไม่เรียกให้แม่ไปดู แม่ก็ไม่ได้ออกไป แม่ก็ถ่ายรูปให้ลูกดูทุกวันตอนเย็นเราตอนแรกแม่ไม่รู้ว่าเขาส่งให้ลูกดูไง แม่ก็ถ่ายส่งไปให้ดูทุกวันตอนเย็นๆพอขุดดินลงไปเจอโครงการก็ใส่แล้วมันงออยู่ใช่ไหมมันแฟบอ่ะ เขาก็มาใส่ให้แม่ฟรี ใส่ให้ฟรีค่ะ ค่ะ ไม่มีเขาหาท่อมาใส่ให้แม่เอง
อ๋อไม่มีเก็บเพิ่มแล้วก็แต่มีทำเพิ่มให้ด้วย
แล้ว ค่ะ ทำเพิ่มให้ด้วยค่ะ แล้วก็ท่อน้ำที่ว่าจะกันหนูอ่ะท่อน้ำตรงนั้นอ่ะเขาก็ เอามาใส่ให้ ขอช่วยเขาเขาก็มาใส่ให้ ชอบค่ะ ประทับใจมาก บอกลูกทุกวันเลยว่าไม่ผิดหวัง